สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของทนายตั้มที่ชื่อเพจว่าษิทราเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความดังนี้ครับ มีลูกเพจคนไหนบ้านอยู่แถวกิ่งแก้วไหมครับ ดูแลตัวเองกันด้วย ยิ่งถ้าบ้านอยู่ใกล้โรงงานรัศมีไม่เกิน5กิโลเมตร อพยพลี้ภัยก่อนเลยนะครับ ยังมีความเสี่ยงกับถังสารเคมีขนาด 20,000 ลิตร อันตรายมากๆเป็นห่วงทุกคนครับ ในภาพผมแคปมาจากข่าวขณะที่เฮลิคอปเตอร์พยายามสกัดเพลิง ด้วยสารเคมีตอนนี้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงกำลังลุยเข้าโรงงานเพื่อดับไฟในโรงงานขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เหล่าผู้กล้ากันด้วยนะครับ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่ากลิ่นควันกระจายทั่วแล้วค่ะตึกสูงๆจะกลิ่นแรงมากค่ะ ขอให้ทุกๆคนแถวนั้นปลอดภัยค่ะถัดมานะครับบอกว่าขอให้คุณพระคุ้มครองให้ทุกท่านปลอดภัยด้วยนะครับขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจถัดมานะครับบอกว่า ขอให้ปลอดภัยค่ะถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้พระคุ้มครอง ปลอดภัยทุกท่านค่ะถัดมานะครับบอกว่าขอให้เจ้าหน้าที่ทุกคนทุกฝ่ายดูแลตัวเองให้ปลอดภัยมาก ด้วยความห่วงใยถัดมานะครับบอกว่าขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกคนนะคะถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆจ้าถัดมานะครับบอกว่าย้ายไปไกลๆไปก่อนครับสารเคมี ในอากาศอันตรายมากๆครับถัดมานะครับบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกคนถัดมานะครับบอกว่า ขอให้ชุดดับเพลิงปลอดภัยทุกๆท่าน ด้วยเทินขอให้พระเจ้าคุ้มครองด้วยค่ะถัดมานะครับบอกว่าขอให้ทุกคนปลอดภัยขอให้เหตุการณ์สงบโดยเร็วถัดมานะครับบอกว่า น่าจะไปไหมที่บ้านท่านประธานถัดมานะครับบอกว่า เยี่ยมมากค่ะรักท่านทนายตั้มค่ะถัดมานะครับบอกว่าขอคุณพระคุ้มครองทุกๆคนให้แคล้วคลาดปลอดภัยอย่าให้มีอะไรที่ร้ายแรงและสูญเสียมากไปกว่านี้เลยค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของทนายสมเกียรติโรจนวรกมลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งนับจากวันนั้นจนวันนี้ ยังคงไม่รู้ตัวว่าตนเองทำผิด ด่าลุงด่าทนาย หาว่าแค่เรื่องพระ ตั้งผิดที่มันจะอะไรนักหนานี่ก็ปล่อยเวลาให้มันคิดนะว่า เมื่อไหร่สมอง มันน่ะจะเลิกโง่เลิกหยาบคาย เขาแจ้งความดำเนินคดีหล่อนข้อหาหมิ่นประมาทพรบคอมเอาความเท็จมาใส่คนอื่นให้เสียหายไม่ใช่เรื่องพระอยู่ในเขตป่าไม้หล่อนโกหกว่าพระลุงให้ยูทูบเบอร์ซื้อมาเป็นหลานผู้มีศีลสูงวงเล็บซึ่งคุณไม่มีศีลวัดยืนยันความจริงมาแล้วชาวโลกรับรู้พระพุทธรูปผิดลิขสิทธิ์กรมศิลป์มาตรวจปรากฏว่าถูกทุกอย่างเงิบไปอีกจนณบัดนี้ก็ยังบ่นว่าคนอื่นว่าทำร้ายตนเองคนอื่นเลวคนอื่นโง่ประโยคเด็ดฉันเอาอยู่ที่พูดมาทั้งหมดเข้าตัวเองหมดเลยสำนึกเถอะสำนึกก่อนสายปลอทนายที่จะมาช่วยเขายังถอนหนีเพราะเขารู้อะไรเป็นอะไรหมดแล้วคุยกันแล้วเติมความรู้นี้เข้าสมองด้วยอย่าหน้าตาดีอย่างเดียวสมองเท่าถั่วเวลาด่าคนอื่นอย่าคิดว่าคนที่ฟังเขาไม่หักหลังเอามาเล่าให้คนอื่นฟังสิโง่ซะจริงๆเด็กคนนี้ฮิฮิความคืบหน้าคุณโซดาน้ำได้โพสต์บทความผ่านทางกลุ่ม Facebook คนรักลุงพลป้าแตนโดยมีข้อความดังนี้ถามเพราะเหตุใดบางหน่วยงานจึงต้องวิ่งแจ้นรับมุกไอ้กิ้งกือตอบหน่วยงานมักจะกลัวการตรวจสอบก็เลยต้องตามใจกิ้งกือมันหน่อยเดี๋ยวมันเกิดโมโหพลานไปตรวจสอบหน่วยงานทีนี้ล่ะงานงอกแน่ๆเพราะส่วนใหญ่มีชนักติดหลังกันทั้งนั้นซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าเมื่อไหร่ความยุติธรรมจะมาถึงจริงๆถัดมานะครับบอกว่าจะหวังพึ่งใครได้ล่ะทีนี้ถัดมานะครับบอกว่าใช่หน่วยงานกลัวการถูกตรวจสอบเพราะว่าการทำงานไม่โปร่งใสถัดมานะครับบอกว่ามันกลัวอาแปะเพราะมันน่ะจอมแฉและจอมหาเรื่องมันร้ายเจอสอพอๆกันเลวกับเลวมันโคจรมาพบกันกรรมถัดมานะครับบอกว่าไอ้กิ้งกือไอ้อาฆาตมาดร้ายจะรอดูว่าจุดจบของคนจองเวรอาฆาตมาดร้ายจะเป็นยังไงหนอถัดมานะครับบอกว่าโดยเฉพาะกกตูมฮ่าฮ่าฮ่าไม่อยากพูดถัดมานะครับบอกว่าประเทศนี้ไอ้กิ้งกือเป็นใหญ่ฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่าแล้วก็ตำรวจตอนนั้นมันไปหาตำรวจไปรับจนมันเอาลูกไปนั่งตากแดดประท้วงถัดมานะครับบอกว่าหนาวกันทั้งสน.แม่นบ่อโซดาน้ำเป็นเชื้อโรคที่ระบาดพอๆกับโควิดฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่า น่าจะจริง ช่างกลัว ถัดมานะครับบอกว่า แบ็คมันระดับบิ๊กครับ มันบอกแล้วใครก็ทำอะไรแบ็คมันไม่ได้ ไม่ว่าจะใหญ่แค่ไหน ไปดูได้ในรายการโหนกระแสฮ่าฮ่าฮ่า ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เมื่อกี้แอบเข้าไปฟัง สงสารผู้เสียศูนย์พูดว่ากลัวลุงหลุด เพราะทนายเขาเก่ง แต่ตอนนี้น่ะไม่กลัว เพราะมี ไอ้จุดๆๆข้างหลังน่ะพร้อมชน โถ น่าสมเพชไอ้จุดๆๆข้างหลัง ยังเอาตัวไม่รอดเลย ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าทำไมถึงปักใจว่าลุงเป็นคนทำแม่น้องอ่ะ ถัดมานะครับบอกว่าคิดเหมือนกันเลยค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าคิดเหมือนกันค่ะ แรกๆน่ะจะมาเป็นพยานให้ลุงอยู่เลย ถัดมานะครับบอกว่าคงเชื่ออย่างที่มีคนบอกกันว่าขนาดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงเองต้องมีหลักฐานชัดแจ้งแน่แค่นั้นเอง ถัดมานะครับบอกว่ามีทนายเก่งและฝีมือดีด้วย และอีกอย่าง ลุงก็ไม่ได้ทำน้องผลไม้อีกต่างหาก ถัดมานะครับบอกว่า ระวังจะโดนเทนะคะ ถัดมานะครับบอกว่า นึกถึงวัน ประกันตัวลุง กลุ่มคนคัดค้าน พูดได้คำเดียว ใช่ใช่ ขำมาก ถัดมานะครับบอกว่า ลุงพลไม่ได้หลุด เพราะได้ทนายเก่งอย่างเดียว ลุงหลุดเพราะ ลุงไม่ได้ทำน้อง แม่ไม่ต้องห่วงนะแม่นะ ถัดมานะครับบอกว่า แม่ศูนย์ยังบอกให้เตรียมเงินสดนะ ถ้ามาหมิ่นน่ะ ทนฟังไม่ไหว มีแต่พลังลบสุด2ตัวนี้ ถัดมานะครับบอกว่า อยากให้ตาชอเป็นพยานให้ลุง กระชากหน้ากาก ใครบางคนจิมจิม ถัดมานะครับบอกว่า กลัวลุงหลุด และตำรวจก็ต้องหาคนผิดตัวจริงต่อไปนั่นแหละ ถัดมานะครับบอกว่า อ้าว ถ้าลุงไม่ได้ทำ มันก็ให้เขาติดคุกเหรอ มันบ้าไปแล้ว ใครจะยอมชีวิตทั้งชีวิต ถ้าเขาบริสุทธิ์ เขาก็ต้อง สู้จนหลุด จะให้มาสังเวยชีวิตลูกตัวเองก็ไม่ใช่นะ ถัดมานะครับบอกว่ากลัวลุงหลุด เพราะลุงไม่ได้ทำไง หลุดมากลัวลุงจัดคืนใช่ไหม ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณโซดาน้ำได้โพสต์บทความเกี่ยวกับลุงพลดังนี้ครับ ถ้าลองสังเกตดูดีๆ เกือบจะร้อยทั้งร้อยของคนที่เกลียดลุงพล มักจะพูดถึงการออกหมายจับ ครั้งนี้ในทำนองที่ว่า ถ้าตำรวจไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน จนดิ้นไม่หลุด ก็คงไม่กล้าออกหมายจับให้เสียชื่อหรอก ฉะนั้น จึงมั่นใจได้เลยว่า ตาพล จะต้องเป็นคนร้ายอย่างไม่ต้องสงสัย ผมก็เลยตอบเขาคนนั้นไปว่า ในอดีตที่ผ่านมามีผู้บริสุทธิ์ที่ถูกตำรวจออกหมายจับเป็นจำนวนหลายราย ตำรวจเองก็ยืนยันอย่างหนักแน่นว่า มีหลักฐานที่ชัดเจนจนผู้ต้องหาดิ้นไม่หลุด เหมือนที่คุณกำลังมั่นใจ การออกหมายจับลุงพลอยู่นี่แหละ แต่สุดท้ายศาลก็มีคำพิพากษาออกมาว่า ผู้ต้องหาที่ถูกตำรวจออกหมายจับเป็นผู้บริสุทธิ์ หลังจากที่ผู้ต้องหาเหล่านั้นต้องติดคุกฟรีไปแล้วหลายปี หรือบางคนถึงขนาดตายคาคุกมาแล้วก็มีฉะนั้น จงอย่าได้นำประเด็นการออกหมายจับมาอ้างอีก ผมก็ตอบเขาไปประมาณนี้ และนับตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมา เขาคนนี้ก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย โดยไม่กลับมาตอบคอมเมนต์ที่ค้างคาอยู่ แต่เมื่อไปแล้วก็ขอให้ไปลับ อย่าได้เอาความคิดแบบนี้มาเถียงข้างๆคูๆให้อับอาย ขายหน้าชาวบ้านเขาเปล่าๆผ่านมาอีก 2-3 วัน คนที่แล้วเพิ่งจะโดนตอกหน้าหงายไปแมบแมบ แต่คนนี้ท่าทางจะอาการหนักกว่า ลองมาฟังวิสัยทัศน์ของคนที่เกลียดลุงพลกันดูนะครับ คนเกลียดลุงพล พูดว่าเอ็งไม่ต้องมาทำเป็นพูดดีเลย ถ้าอย่างนั้นน่ะ ทนายความหลายคนก็คงไม่ออกมาพูดถึงข้อพิรุธของตาพลหรอก หนึ่งในนั้นมีทนายความประสบการณ์ 40 ปีเลยนะเว้ย ผมส่ายศีรษะนิดหนึ่งก่อนที่จะคอมเมนต์ตอบเขาไปว่า พวกคุณยังไม่ได้เคลียร์ประเด็นแรกเลยนะ เรื่องที่ตำรวจออกหมายจับผู้บริสุทธิ์ในอดีต ก็เพราะพวกคุณคอมเมนต์แบบไม่มีข้อมูลไง เมื่อเห็นว่าไม่สามารถอธิบายประเด็นก่อนหน้านี้ได้ ก็เลยต้องยกคำพูดของทนายบางคนมาอ้างอีก ก็ขอให้รู้เอาไว้เสียเลยว่า ไม่มีทนายคนไหนว่าความชนะไปหมดทุกคดี ทนายบางคนแพ้คดีมากกว่าชนะซะอีก ทนายที่พูดว่าลุงพลมีข้อพิรุธอย่างนั้นอย่างนี้ ในอดีตก็เคยว่าความแพ้หมดรูปมาแล้วทั้งนั้น ถ้าทนายพูดอะไรแล้วจะต้องถูกต้องไปเสียทุกเรื่อง ต่อไปก็คงไม่จำเป็นต้องมีศาลสถิตยุติธรรม ให้ทนายประสบการณ์ 40 ปีออกมาพูดชี้ถูกชี้ผิดไปได้เลย และถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ ผมนี่แหละจะย้ายสำมะโนครัวไปอยู่ประเทศอะไรก็ได้ ที่ไม่มีคน ไม่มีสมอง มีแต่แกลบ เหมือนกับ คุณทางที่ดีนะ ผมว่าน่ะคุณช่วยไปบอกให้ทนายประสบการณ์ 40 ปีของพวกคุณให้เพลาๆการเสพข้อมูลจากช่องข่าวบางช่องลงซะมั่งนะ แล้วก็ ให้รีบไปหาคดีอะไรก็ได้มาทำซะ อย่าพยายามปล่อยให้สมองว่างจนโดนพวกสัมภเวสีเข้าไปวางไข่ ทางที่ดีน่ะอย่าพยายามเข้ามาสร้างความสับสนให้ผู้คนเพื่อหวังจะหันสปอตไลท์เข้ามาหาตัวเองจะดีกว่า อันที่จริงก็เพลินดีเหมือนกันนะครับ ที่ได้เห็นการโชว์วิสัยทัศน์ของฝ่ายที่เกลียดลุงพล จะว่าขำก็ขำ จะว่าเวทนาก็เวทนา แต่ก็ ขอให้ผู้อ่านพยายามคิดไปในแง่ที่ดีว่าได้อ่านเรื่องขำขันแก้เครียดไปวันๆก็แล้วกันนะครับ